มามามาลองเตะฟรีคิกกันบ้างนะครับ วันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาทำคลิปนะฮะแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็ ถ่ายเล่นๆนะครับ ไปแล้วฟรีคิกมาเยอะ ส่งยาวๆไปเลยฟรีคิก ขอสายตึงก่อนนะครับก่อนวัดครับน้ำมันลึกนะในนี้ อยู่ ดูครับไซส์ไหน ส่งโคตรยาวเลยครับ แล้วฟรีคิกบอกเลยนะมันจะติดแบบนี้ทุกตัวครับนี่ ดูครับ ติดอย่างโหดนะฮะแอร์เกียร์ฟรีคิกติดแบบนี้ทุกตัวจริงๆนะฮะบอกเลย ส่งยาวๆเมื่อกี้นะครับนี่ครับฝากด้วยนะครับกับแอร์เกียร์ฟรีคิกตัวเบ็ด ซี โอ นะครับกับชุดนี้งานเบาๆส่งยาวๆ โอเคครับ